สวัสดีครับมาพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับผมวันนี้นะครับมีรถเก๋งอีโคคาร์นะครับสุดประหยัดน้ำมันนะครับอ่าของ Toyota นะครับผมอ่าคันนี้เป็น TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง J Auto ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมขอเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนงวดเพียง หกพันเก้าร้อย บาทนะครับแปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญานะครับผมคันนี้นะครับสวยและเดิมแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมเลยนะครับผมอ่าสำหรับตัวด้านหน้านะครับก็อ่าโลโก้โครเมียมนะครับตัวนี้นะครับอ่าไฟหน้าก็จะเป็นหลอดไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับผมกระจังหน้าดำตัดขาวนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้รถใหม่มากครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับไม่ไม่ถึง หนึ่งแสน โลนะครับผมอ่า เดี๋ยวตัดมาดูกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับผมอ่าไฟหน้าย้ำเลยนะครับเป็นไฟเดิมนะครับเพราะว่ายังมีอ่าโลโก้โตโยต้าติดมาอยู่นะครับผมอ่าสำหรับล้อนะครับล้อก็จะเป็นล้อเดิมนะครับตัวนี้เป็นล้อเดิมโรงงานเลยนะครับสำหรับอ่า ยางนะครับขนาดหนึ่งแปดห้านะครับผมหกสิบ สิบห้านะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับสวยๆใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมี คิ้วกันศาสตร์นะครับนี่มีคิ้วกันศาสตร์ใส่มาเรียบร้อยนะครับฝาก็จะเป็น เปิดแบบโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับค่างวดแค่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูไฟท้ายนะครับไฟท้ายนะครับก็อ่าโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับตัวนี้ของเดิมเหมือนกันนะครับผมไม่มีแตกนะครับของเดิมทุกจุดของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอ่าโลโก้อ่ายาริสเอทีฟนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าไฟเบรกนะครับด้านล่างคู่อ่าคู่หลังนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในนะครับว่าออปชันของเขานะครับมีอะไรบ้างนะครับผมไปกันเลยครับอ่าเดี๋ยวผมพามาชมกันที่ภายในของตัวรถนะครับสำหรับภายในนะครับจะคุมโทนด้วยสีดำนะครับอ่าระบบกระจกไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้อ่าคอนโซลด้านหน้าสีดำเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับไมล์แท้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เครื่องเล่นนะครับตัวนี้สามารถรับรองอ่า ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ อัก ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีช่องวางแก้วนะครับสองช่องอยู่ตรงอ่าคอนโซลตรงกลางนะครับสำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่า อ่าแอร์แบ็กนะครับทั้งคันนะครับมีจุดไหนบ้างเดี๋ยวผมมาไล่ดูเลยนะครับจุดแรกนะครับผมอ่าพวงมาลัยนะครับหนึ่งลูก ใต้หัวเข่าหนึ่งลูกนะครับผมข้างคนขับหนึ่งลูกนะครับแล้วก็จะมี ตรงคานหน้านะครับฝั่งผมหนึ่งลูกแล้วก็ข้างๆอีกหนึ่งลูกนะครับอ่าแล้วก็จะมีเบาะนะครับอืมเบาะคู่หน้าอีกสองลูกแล้วก็ด้านหลังอีกสองลูกคือแอร์แบ็กทั้งคันเลยคันนี้นะครับระบบ safety ดีมากอ่ะได้คันนี้ไปนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนอ่าเดี๋ยวผมพาไปชมกันที่ ห้องเครื่องนะครับเดิมแค่ไหนนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมพามาชมกันที่ห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ เก้าสิบแปด แรงม้านะครับตัวนี้นะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับไม่เคยผ่านดมแก๊สมาใดๆทั้งสิ้นนะครับเครื่องเดิมทุกจุดนะครับอ่าฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับตัวนี้ นี่ทุกอย่างของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับเครื่องเดินนิ่งมากนะครับตัวนี้นะครับผม อ่า หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนี่คือประหยัดน้ำมันสุดๆเลยผมบอกเลยว่ายุคนี้นะครับยุคน้ำมันแพงนะครับอ่าลองมาเล่น หนึ่งจุดสอง ดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris ATIV นะครับ หนึ่งจุดสอง J Auto ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนี้ขอย้ำราคาอีกหนึ่งรอบนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนงวดเพียง หกพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญานะครับผมสำหรับคันนี้นะครับของแถมที่จะมีให้นะครับผมอ่าประกันภัยรถยนต์ หนึ่ง ปีนะครับอ่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วไทยอีก หนึ่ง ปีนะครับพรบภาษีค่าจัดโอนทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับลูกค้าไม่ได้ใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผมอ่าทำสัญญาทั่วไทยส่งรถทั่วไทยนะครับออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับอ่าเบอร์นี้สามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมอ่าก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปต่อไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ